ค่ะพี่เป็นศิษย์เก่าของสาขาเคมีคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีนะคะ ซึ่งตอนที่พี่เรียนอยู่นะคะ พี่ก็รู้สึกมีความภูมิใจและก็ดีใจมากค่ะที่ได้เรียนที่นี่นะคะ เพราะว่าได้ทั้งความรู้นะคะ ได้ทั้งการใช้ชีวิตในรั้วมหาวิทยาลัยค่ะ แล้วก็ได้ออกไปทำกิจกรรมต่างๆนะคะ ซึ่งตอนที่พี่เรียนนะคะ พี่มีโอกาสได้รับทุน วาย เอส ที พี นะคะ ในระดับปริญญาตรีค่ะ ซึ่งเป็นทุนที่ให้ทั้งค่าใช้จ่ายรายเดือน ค่าเทอม และเงินสนับสนุนในการทำวิจัยค่ะ ซึ่งตอนที่พี่เรียนนะคะ พี่ก็จบด้วยระยะเวลา สาม ปีครึ่งนะคะ เกียรตินิยมอันดับหนึ่งนะคะค่ะพอพี่เรียนจบนะคะ พี่ก็ได้รับทุนในการศึกษาต่อปริญญาโทนะคะ ก็คือทุน ที จี ค่ะ เป็นการสร้างอนาคตที่ดีให้กับพี่นะคะ แล้วก็ ในการเรียนต่อแล้วก็การทำงานค่ะ ภายใต้หลักสูตรที่มีคุณภาพสูงนะคะ มีความทันสมัยและเป็นที่ยอมรับในระดับชาติและระดับสากลค่ะ และยังมีการร่วมมือกับสถาบันการศึกษาด้านการวิจัยกับสถาบันด้านอุตสาหกรรมนะคะ แล้วก็หน่วยงานรัฐบาล ภาครัฐ เอกชน แล้วก็รัฐวิสาหกิจค่ะในระดับชาติค่ะ พี่เชื่อว่าถ้าพี่สามารถทำได้น้องๆก็สามารถทำได้เช่นกันค่ะ
ทางหลักสูตรเคมีของเราได้ส่งเสริมให้นักศึกษาทำงานวิจัยร่วมกับคณาจารย์และหน่วยงานภายนอกด้วยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะงานวิจัยนี้นะคะ เป็นการค้นหาสารยับยั้งเอนไซม์แจ็คทูจากฐานข้อมูลผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ เพื่อใช้ในการรักษาโรคทาลัสซีเมีย โดยวิธีการคัดสรรเสมือนจริง และการทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพค่ะ โดยโรคทาลัสซีเมียนะคะ เป็นโรคที่ถ่ายทอดทางพันธุกรรม พบมากในประเทศไทย โดยผู้ป่วยทาลัสซีเมียนะคะ จะต้องมีการเติมเลือดเป็นประจำ ทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อน คือเกิดภาวะเหล็กเกิน ซึ่งธาตุเหล็กที่สะสมอยู่ในกระแสเลือดนะคะ จะเข้าสู่ร่างกาย โดยไปสะสมอยู่ในอวัยวะต่างๆของร่างกายค่ะ เอนไซม์แจ็คทูนะคะ เป็นเอนไซม์ที่เป็นเป้าหมายสำคัญในการที่จะพัฒนาสารยับยั้งในการรักษาโรคทาลัสซีเมีย ซึ่งทำหน้าที่ในการควบคุมการสร้างเม็ดเลือดแดง ส่งผลทั้งทางตรงและทางอ้อมต่อกระบวนการเมตาบอลิซึมของเหล็กค่ะ ในปัจจุบันนะคะ มีการศึกษาสารยับยั้งเอนไซม์แจ็คทูในระดับชั้นคลินิก ดังนั้นแล้วงานวิจัยนี้จึงมุ่งเน้นที่จะค้นหาสารยับยั้งเอนไซม์แจ็คทูตัวใหม่ที่มีประสิทธิภาพสูง เพื่อใช้ในการรักษาโรคทาลัสซีเมียค่ะ โดยเราสนใจที่จะศึกษาสมบัติทางโครงสร้างสามมิติ รวมทั้งสมบัติต่างๆในระดับโมเลกุลของยาในกลุ่มสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติค่ะ และศึกษาอันตรกิริยาที่เกิดระหว่างสารยับยั้งกับตัวเอนไซม์เป้าหมาย ด้วยระเบียบวิธีการออกแบบโมเลกุลด้วยการคำนวณ หรือ Computer Aided Molecular Design และการจำลองแบบ หรือ Molecular Modeling ค่ะ โดยคาดหวังว่าเมื่อนำข้อมูลที่ได้จากการศึกษาด้วยรูปแบบวิธีการออกแบบโมเลกุลด้วยวิธีการคำนวณหลายวิธีมาวิเคราะห์ร่วมกัน จะทำให้ได้ข้อมูลทางโครงสร้างที่สำคัญ ที่ช่วยในการทำนายการจับกันของสารยับยั้งและก็ตัวเอนไซม์เป้าหมายได้ อีกทั้งยังช่วยให้เข้าใจกลไกการออกฤทธิ์ของสารผลิตภัณฑ์ธรรมชาติในการยับยั้งเอนไซม์แจ็คทูได้มากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังมีการทำนายคุณสมบัติทางเภสัชจลพลศาสตร์ ตลอดจนการทำนายคุณสมบัติความเป็นยา โดยวิธีการคัดสรรเสมือนจริง ด้วยวิธีการทางเคมีคำนวณร่วมกับการทดสอบฤทธิ์ทางชีวภาพ และสุดท้ายก็จะนำไปสู่การออกแบบโครงสร้างของสารยับยั้งตัวใหม่ ซึ่งคาดว่าจะมีศักยภาพสูงขึ้น เพื่อนำไปพัฒนาเป็นสารยับยั้งเอนไซม์แจ็คทูในการรักษาโรคทาลัสซีเมียต่อไปค่ะ ซึ่งงานวิจัยนี้นะคะได้รับการสนับสนุนทุนวิจัยจากโครงการสร้างปัญญาวิทย์ผลิตนักเทคโนหรือ วาย เอส ที พี ทำให้ได้ทำงานร่วมกับนักวิจัยจากศูนย์นาโนเทคโนโลยีแห่งชาติ สวทช และก็มีการทำงานร่วมกับอาจารย์จากวิทยาลัยแพทยศาสตร์ และการสาธารณสุข มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ
งานวิจัยด้านเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ เป็นการศึกษาองค์ประกอบทางเคมีและฤทธิ์ทางชีวภาพจากพืชสมุนไพร เพื่อใช้ประโยชน์ในด้านต่างๆ มากมาย เช่น ด้านการแพทย์ การเกษตร อุตสาหกรรมเครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์อาหารเสริมเป็นต้น ซึ่งงานวิจัยด้านนี้นะคะ ได้มีการใช้วิธีการที่สำคัญคือ การสกัด การแยกองค์ประกอบทางเคมี การวิเคราะห์โครงสร้างทางเคมี และฤทธิ์ทางชีวภาพค่ะ จากการที่ได้ทำงานวิจัยด้านผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ก็จะได้รับความรู้และทักษะการทำวิจัยที่หลากหลาย ได้มีการใช้เครื่องมือ เช่น เครื่อง ยู วี ไอ อาร์ เอ็น เอ็ม อาร์ และ เอ็ม เอส อีกทั้งยังสามารถนำความรู้จากงานวิจัยด้านเคมีผลิตภัณฑ์ธรรมชาติ ไปต่อยอดกับอาชีพในอุตสาหกรรมต่างๆ ได้อีก เช่น ด้านการแพทย์ การเกษตร อุตสาหกรรมเครื่องสำอาง และผลิตภัณฑ์อาหารเสริมได้ด้วยค่ะ
ในงานวิจัยของเรานะคะจะศึกษาสมุนไพร ห้า ชนิดได้แก่ฝาง กำลังวัวเถลิง ย่านาง ประดงดำ และกำแพงเจ็ดชั้น เพื่อที่จะศึกษาฤทธิ์ในการจับเด็กและต้านอนุมูลอิสระในภาวะเหล็กเกินของผู้ป่วยทาลัสซีเมียค่ะ จากผลการทดลองพบว่าฝางแดงและกำลังวัวเถลิงมีฤทธิ์ในการจับเด็กและต้านอนุมูลอิสระได้ดี จึงนำไปทำการศึกษาองค์ประกอบทางเคมีต่อไป ซึ่งพบว่าในฝางมีสารประกอบสำคัญจำพวกฟลาโวนอยด์ สเตียรอยด์ และแทนนินเป็นต้นค่ะ ส่วนในของกำลังวัวเถลิงจะพบสารประกอบสำคัญได้แก่ฟีนอลิก ฟลาโวนอยด์ และแทนนินเป็นต้นค่ะ ทั้งนี้งานวิจัยนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งของโครงการวิจัยสารสกัดกับการประยุกต์ใช้ในการรักษาโรคทาลัสซีเมีย ซึ่งได้รับทุนสนับสนุนจากบพค ซึ่งเป็นแหล่งทุนสนับสนุนหลักระดับชาติค่ะ
ในปัจจุบันอุตสาหกรรมต่างๆ ได้มีการใช้สีย้อมกันอย่างแพร่หลาย ซึ่งสีย้อมมีความเป็นอันตรายต่อสิ่งมีชีวิตเป็นอย่างมาก จากที่เราทราบกันว่าเถ้าลอยเป็นวัสดุเหลือทิ้งจากการผลิตไฟฟ้า ซึ่งมีซิลิก้าและอะลูมินาเป็นองค์ประกอบหลัก ดังนั้นเราจึงนำเถ้าลอยจากโรงไฟฟ้าแม่เมาะการไฟฟ้าผลิตแห่งประเทศไทย จังหวัดลำปาง มาเป็นสารตั้งต้นในการสังเคราะห์ตัวดูดซับ ซึ่งในงานวิจัยนี้ได้นำเอาเถ้าลอยมาสังเคราะห์เป็น จีโอโพลิเมอร์ เพื่อเพิ่มมูลค่า และได้นำเอา จีโอโพลิเมอร์ มาศึกษาและประยุกต์ใช้ในการกำจัดสีย้อมที่ปนเปื้อนในสารละลาย ซึ่งจะศึกษากับสีย้อม Brilliant Green และหาพารามิเตอร์ที่เหมาะสมในการดูดซับ ได้แก่ปริมาณและเวลาในการดูดซับที่เหมาะสม รวมทั้งไอโซเทอมการดูดซับ จลนพลศาสตร์ในการดูดซับ และอุณหพลศาสตร์ในการดูดซับ ซึ่งผลที่ได้จากการศึกษา พบว่า จีโอโพลิเมอร์ที่สังเคราะห์จากเถ้าลอย เป็นตัวดูดซับที่มีประสิทธิภาพที่ดีมากในการบำบัดสีย้อมอุตสาหกรรม โดยงานวิจัยนี้ได้ทำงานร่วมมือกับนักวิจัยจากศูนย์เทคโนโลยีโลหะและวัสดุแห่งชาติ และโรงไฟฟ้าแม่เมาะการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย และได้อยู่ภายใต้ชุดโครงการวิจัย การพัฒนาตัวดูดซับของเสียจากโรงไฟฟ้าเพื่อบำบัดน้ำเสีย และได้รับการสนับสนุนจากทุนวิจัยและการสร้างนวัตกรรมของมหาวิทยาลัยอุบลราชธานีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ กลุ่มงานวิจัยของพวกเรานะครับ ก็ทำงานเกี่ยวกับตัวของสมุนไพรแล้วก็ตัวถ่านขาวนะครับ ซึ่งจะทำงานเกี่ยวกับเป็นของเวชสำอางซะเป็นส่วนมากนะครับ ซึ่งในกลุ่มงานวิจัยของเราก็ได้ ทุนวิจัยนะครับ เพื่อสนับสนุนในการทำวิจัยในครั้งนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ ซึ่งผลงานที่เราทำนะคะ ก็จะมีสบู่นะคะ โดยที่สบู่นะคะ เราจะทำจากรังไหมนะคะ โดยที่ตัวรังไหมเนี่ยจะมีโปรตีน ซึ่งโปรตีนจะช่วยทำให้มีความชุ่มชื้นนะคะ ในสบู่ แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นเจลล้างหน้านะคะ ซึ่งทำจากสมุนไพรแล้วก็ตัวถ่านขาว โดยถ่านขาวเนี่ยจะมาช่วยดูดซับสิ่งสกปรกบนผิวหน้าของเรา แล้วก็จะมีสมุนไพรนะคะ ที่จะมาช่วยเติมเต็มให้มีความชุ่มชื้นบนใบหน้าของเราค่ะ และในปีนี้นะคะ พวกเราทั้งสี่คนนะคะก็ได้ทำวิจัยเกี่ยวกับการใช้สมุนไพรควบคู่กับถ่านขาวในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรีย สมุนไพรที่ใช้จะมีสี่ตัวนะคะ นั่นก็คือขิงข่าขมิ้นและใบบัวบกค่ะ ซึ่งสมุนไพรพวกนี้นะคะ จะมีฤทธิ์ในการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียที่จะก่อให้เกิดอาหารเป็นพิษ โดยเราจะนำสมุนไพรเนี่ยมาสกัดแล้วจึงนำไปทดสอบการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียค่ะ และมีตัวถ่านขาวมาช่วยดูดซับพิษจากแบคทีเรียที่ปล่อยพิษออกมาค่ะ ค่ะ แล้วในปีนี้นะคะ เราก็ได้รับทุนสนับสนุนในการทำวิจัยเรื่องการใช้สมุนไพรไทยควบคู่กับถ่านขาวในยาฆ่าเชื้ออาหารเป็นพิษนะคะ โดยสมุนไพรที่เราใช้นะคะ ก็จะมีสี่ตัวนะคะ นั่นก็คือขิงข่าขมิ้นและใบบัวบกค่ะ ซึ่งสมุนไพรพวกนี้มีฤทธิ์ในการต้านเชื้อยับยั้งเชื้อแบคทีเรียค่ะ โดยเราจะนำสมุนไพรไปสกัดนะคะ แล้วจึงนำไปทดสอบการยับยั้งเชื้อแบคทีเรียค่ะ และต่อมาที่ใช้อีกอย่างหนึ่งในงานวิจัยนี้ก็เป็นถ่านขาวนะคะ ซึ่งถ่านขาวตัวนี้เราจะนำมาจากกะลามะพร้าว โดยถ่านขาวนะคะ จะมาช่วยดูดซับพิษของแบคทีเรีย ที่ก่อให้เกิดอาหารเป็นพิษค่ะ